สัปดาห์ที่สิบแปด
วิชาภาษาไทย
อนุบาลสองมาแล้วค่ะ
อนุบาลสองมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูติ๋ม
สวัสดีค่ะครูเพชร
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ วิชาภาษาไทยของเรา เราได้เขียนมาจนถึงพยัญชนะตัวที่ สี่สิบ แล้ว ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็เหลืออีก
เหลืออีกกี่ตัวคะ
สี่ตัวค่ะครูติ๋ม
ใช่ค่ะ เหลืออีกสี่ตัวนะคะ สี่ตัวนี้เป็นสี่ตัวสุดท้าย แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้นะคะ เราไปทบทวนของเก่ากันก่อนนะคะพร้อมหรือยัง
ทวน ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เราจะเริ่มกันที่พยัญชนะลอลิงนะคะ ลอลิง เขียนหัวกลมๆค่ะ ลากขึ้นไปนะคะ แล้วก็โค้งลงมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นให้เขียนเส้นตรงต่อขึ้นไป แล้วก็ใส่หลังคาไปทางซ้ายค่ะ
วอแหวน เขียนหัวกลมๆ ลากตรงขึ้นไป และใส่หลังคาค่ะเด็กๆ
ตัวต่อไปค่ะ สอศาลา เขียนหัวกลมๆ ลากเฉียงลงมาทางซ้าย ต่อด้วยเส้นตรงขึ้นไปค่ะ ใส่หลังคา และเขียนเส้นตรงต่อลงมาให้เสร็จก่อนนะคะ เติมหางไปทางขวามือค่ะ
สอฤษี เขียนหัวกลมๆ ลากตรงลงมา ลากไปทางขวา และลากตรงขึ้นไปก่อนนะคะ เรามาต่อกันที่สะดือค่ะ เขียนหัวกลมๆ และก็ตวัดขึ้นไปค่ะเด็กๆ
ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ สอเสือค่ะ หัวกลมๆ ลากขึ้นไป โค้ง ลงมาทางขวา เขียนเส้นตรงขึ้นไป แล้วก็ใส่หลังคา ตัวนี้คล้ายๆลอลิงนะคะ ต่างกันที่สอเสือมีหางค่ะ
เราเหลือพยัญชนะไทยสี่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ
ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฝึกเขียนพยัญชนะไทยกันหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Let's go
เริ่มกันที่ตัวหอหีบนะคะ หอหีบ หัวกลมๆค่ะ ลากเส้นตรงลงมา แล้วก็เขียนเฉียงขึ้นไปทางขวานะคะ หมุนกลมๆค่ะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมานะคะ
ตัวต่อไปค่ะ ลอจุฬา เขียนหัวกลมๆ ลากตรงลงมา เฉียงขึ้น เฉียงลง ลากตรงขึ้นไป ม้วน และก็ตวัดขึ้นไปค่ะเด็กๆ
ค่ะต่อด้วยตัวออ่างนะคะออ่าง เขียนหัวกลมๆค่ะ ลากต่อลงมานะคะ แล้วก็ลากต่อไปทางขวาค่ะ ลากเส้นตรงขึ้นไป แล้วก็ใส่หลังคาค่ะ
ตัวสุดท้ายของพยัญชนะไทยค่ะเด็กๆ หอนกฮูก เขียนหัวกลมๆ ลากตรงลงมา ลากไปทางขวา ลากเส้นตรงขึ้นไป ม้วนหัว และตวัดขึ้นไปค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกเขียนพยัญชนะไทย ทั้งหมดกี่ตัวจำได้ไหมคะ
สี่สิบสี่ตัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเพชรแล้วก็คุณครูติ๋มจะต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แต่ว่าจะลากันไปด้วยเพลง
กอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนคึกคักขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานไทยดีถ้าพิงตีดังถ้าช้างวิ่งหนีเราโซ่ล่างเพชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวงพันตะปะตักมุนหันทอฐานเข้ามาหลอกโทนำมันโทหน้าสาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแหวกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอนหนูควักไขว่บอกใบไม้พัดคมปะปาตามลมพอพึ่งทำรังว่าฟ้าทนทานพอพาทางตั้งโทความสะอาดจังพอสำเภาบางบาง พอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาวสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาภาพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต